เพื่อไปแข่งขันในระดับโลกครับ World Match ครับกับ World Series ระเบิดศึกความมันกันแล้วครับในปีนี้สนามแรกโปแลนด์ครับทีมชาติไทยของเราคว้าแชมป์กันไปหลาย
สู้ครับ สู้ โอ้ยเอาละครับสองกองเชียร์กับสองนักแข่ง เหมือนจะโฉบเรือขึ้นมาได้นำจากทั้งสองลายครับ แล้วเราเห็นว่าตองสองขึ้นมานำครับในลายใน ยี่สิบสี่เอาเหลืองขึ้นมานำจากลายนอกแล้วเจอ
สุดยอด ตองสองแล้ว
ขึ้นมาเป็นเรือแข่งหมายเลขยี่สิบสี่ครับสีเหลืองครับเรือไฟ ดับเบิลยู ซี ที นครปฐมเลยครับคุณวัชรชัยสิริสวัสดิ์ครับยอดนักแข่งจากสุราษฎร์ธานีนะครับพายเรือในรุ่นนี้แล้วขึ้นมานำเป็นผู้นำหัวขบวนครับ ถือว่าพลิกเกมครับท่านผู้ชม ถือพลิกเกมจริงๆ moto แรกนี่ผลคะแนนที่เขาบี้กันอยู่คือตองสองคุณณรงค์แก้วจีเก้าสิบเก้าพัฒพลวณิชกุลและชัยพลพุทธยายแต่พอเข้า moto สองครับกลับกลายเป็นคุณดุยเสียบขึ้นมาแล้วขึ้นนำอันดับหนึ่งเลยครับ เกมเดือดนะครับแบบนี้ อันดับสองเป็นคุณณรงค์แก้วจีนะครับในเรือแข่งสีดำเหลืองหมายเลขสองสองสอง เอาเลยครับ เก้าสิบเก้าครับพัฒพลวณิชกุลครับและมาเป็นเรือแข่งหมายเลขสามสิบแพร่ชยพลพุทธยาอยู่ตำแหน่งอันดับที่สี่แล้วครับ เมื่อเช้าออกสตาร์ทอันดับหนึ่งแล้วตกไปเข้าเส้นชัยอันดับสามแล้วครับตอนนี้ในสนามอยู่อันดับที่สอง แต่ในขณะที่คุณธนินรัตน์ครับ moto แรกผลงานไม่ดีตอนนี้วางเกมและแก้เกมมาอยู่ในตำแหน่งอันดับที่สามในสนามครับ สำหรับสามผู้นำครับเรือดำแปดสิบหก จักรินเงินหง เรือฟ้ายี่สิบหกครับศาสินาผิวงามครับโอ้แล้วตอนนี้ตำแหน่งอันดับสามเปลี่ยนเลยครับ คุณธนินรัตน์อยู่ในเรือสีเขียวครับตอนนี้เปิดเส้นทางแล้วเหมือนเรือจะมีปัญหาปล่อยให้เรือทุกลำแซงขึ้นไปแล้วครับ
มาเป็นหมายเลข ยี่สิบ ครับละวันกรเมธานิธิกุลยามาฮ่าเวฟรันเนอร์ไทยแลนด์บายเจ็ดเจ็ด เพอร์ฟอร์แมนซ์สมุทรสาครครับที่ขึ้นมาครองตำแหน่งอันดับที่ สาม ตามหลังมีโอศศินาผิวงามนักแข่งหญิง ทีมชาติซีเกมเหรียญเงินครับ และนี่ครับ ทีมเลสคิวเข้าไปประกบช่วยเหลือเรือของนักแข่งครับธนินรัตน์มงคลนันทิภาคเรือน่าจะมีปัญหาแหละครับ ลากเรือเข้า starting gate แล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ในสนามครับ วัชรชัยสิริสวัสดิ์ขึ้นนำอันดับหนึ่งและข้างหน้าเขามีเรือของทางเอสเอสคิวพอซึ่งเป็นเรือในรอบระดับท้ายขบวนขวามือ ทีมเอสทีตามมาที่สองกับคะแนนสะสม เจทีเป็นอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบครับ ค่อนข้างจะได้เปรียบครับ แต่ว่าในเส้นทางของแชมป์ประเทศไทยผู้ที่มีคะแนนสะสมอันดับหนึ่งแชมป์ประเทศไทยกลับไปตกอยู่ในอันดับที่สี่ครับในสนามตอนนี้นั่นคือชยพลพิมพิดาครับ ชยพลต้องการขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับครับถ้ายังอยู่ตรงนี้โอกาสลุ้นแชมป์ประเทศไทยเหนื่อยแน่นอนครับ แยก option เลยครับ ออกสตาร์ทมาครับในเรือแข่งสีฟ้าหมายเลขยี่สิบหกศศินาผิวงามมาอยู่ในตำแหน่งอันดับที่สองนะครับ แปดสิบหกครับเป็นจักรินเมืองโอ้โหคิสกีโมเมนต์บายจอมพลขึ้นมาเป็นผู้นำอันดับที่หนึ่งครับ
และ หกห้าสี่ ครับคุณธนินรัตน์มงคลอธิภาคอยู่อันดับที่สามครับ
สามผู้นำในสนามบ่ายสองโมงครึ่งเปิดเกมการแข่งขันเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดทางดาวเทียมของ True Super Sport และพิธีการเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการกันด้วยครับ และออกสตาร์ทครับ Final Moto และนี่คือ Championship Point ของรุ่นนี้ครับ Junior สิบสามถึงสิบห้า ปี Sea-Doo Spark Standard ครับ
ดูจังหวะนี้ครับการออกสตาร์ทครับ สตาร์ทด้านในครับเรือลำสีเขียวครับแล้วก็ความเร็วจากวงนอกจะทันไหมครับไม่ทันแล้วครับเป็นสีเขียวขึ้นนำครับ ห้าสิบสามพิทักษ์หมองนิยม ขึ้นนำมาใน final moto แล้วครับ
เกมลุ้นเลยครับอินทัศน์นั้น
เก่งจริงๆครับ
ออกตัวได้ดีครับ แล้วเปิดเกมขึ้นมาเป็นผู้นำใน moto ที่สองอีกครั้งครับ เรียกว่าเป็นการประกาศศักดานะครับ ว่าเขาจะคว้า double เรียกว่าเก็บทั้งสอง moto เลยนะครับ และคว้าแชมป์ที่จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งถ้าเขาทำได้ จะส่งผลทำให้อินทัศน์นั้นคว้าแชมป์ประเทศไทยในรุ่นนี้ด้วยแหละครับ ต้องมาดูแหละครับว่าผู้ที่มีคะแนนตามนะครับ อย่างคณพรชื่นอารมณ์ก็ดีหรือพิมพ์รถคุณสาหรือพัชรกิจสุวรรณพัชระคุณพัชระสุวรรณพัชรกิจแหละครับ จะปล่อยให้อินทัศน์ปิดเกมได้สมบูรณ์แบบนี้จริงหรือเปล่าครับ ในเส้นทางการแข่งขันนั้น การขับขี่การเข้าทุ่นนะครับ จะเกิดข้อผิดพลาดในการลัดทุ่นหรือเรือเสียตกน้ำอย่างไรหรือเปล่าครับ
ราธิปทองอยู่ครับลำนี้แหละครับ หกสิบ คะแนนเต็มนะครับ จาก moto แรก ถัดมาเป็น สองแปดเก้า ครับ ปฏิภาณเปลี่ยนวงครับ สะสมอยู่ที่ ห้าสิบสาม คะแนนครับ สองลำนี้แหละครับ แย่งแชมป์กันครับ final moto ครับ นาราทิพย์หรือปฏิภาณครับ โอ้โหแล้วเหลือบตาดูคะแนนแชมป์ประเทศไทยครับ นาราทิพย์นำอาคินอยู่แค่เจ็ดคะแนนครับ เพราะฉะนั้น พูดถึงทางทฤษฎีเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่อาคินจะพลิกขึ้นมาคว้าแชมป์ประเทศไทยเหมือนกันครับ แต่ว่าโอ้โหมันหลายปัจจัยเหลือเกินครับ ต้องขึ้นนำก่อนแล้วครับ แต่เป็นนาราทิพย์ขึ้นนำครับ
เรือแข่งลำแรกครับซ้ายมือสุดของสนามการแข่งขันครับนี่คือเรือลำสีเทาดำนะครับขุนพลในเรือแข่งหมายเลข ที เจ็ดสิบเก้า นะครับลงแข่งสังกัดให้กับมิสเตอร์ปูเจสกีเรซิ่งทีมครับปรบมือต้อนรับคุณเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชครับ ถัดมาครับในเรือสีเทาดำนะครับ ในฐานะที่เป็นการอยากเห็นเกมที่ขึ้นมาไล่กัน และช่วยกันให้เดือดใน final moto คู่นี้แหละครับลุ้นเชียร์ให้ชนะพลนั้นขึ้นไปยืนอันดับแล้วครับ สวัสดีแล้วก็แสดงความยินดีกับกองเชียร์นะครับของคุณดุและชนะชัยสิริสวัสดิ์ด้วยนะครับถึงแม้ว่าคะแนนนั้นจะค่อนข้าง ยังไม่อยู่ในเกมลุ้นแชมป์ประเทศไทยแต่ว่า ในมอโต้นี่ทำได้ดีจริงๆครับขึ้นมานำอันดับที่หนึ่งเลย และเข้าเส้นชัยครับเอาเลยครับผู้นำของเราสรชัยศิริสวัสดิ์ครับเข้าเส้นชัยอันดับที่หนึ่งคุณณรงค์แก้วจีนเข้าเส้นชัยอันดับที่สองครับ อันดับที่สามครับ ณัฐพลวณิชกุลครับอันดับที่สี่ตามมาติดติดสามสิบห้าชัยพลภูมิชยาครับ
ให้เขาหันหน้ามาก่อน
ได้ครับ จากที่มากลับเข้าสู่สังเวียนลุ้นแชมป์ประเทศไทยขึ้นกับเขาเลยครับแต่ถ้าอยู่ตำแหน่งที่สี่
ถ้าอยากถ่ายรูปก็เรียกถ่ายรูปเขา
ไฟนอลโมโต้พวกนี้ลำบากแน่ครับ คะแนนนำอยู่ก็จริงแต่ว่าคะแนนสนามหลุดไปสี่ไม่ได้ครับต้องมาอยู่ top นัดคุณณัฐกรภูภักดีครับ และหนึ่งห้าศูนย์ครับนักกีฬาจาก G-Force อ่า G-Force Power Sport พัทยาครับปรบมือต้อนรับคุณสารัตน์งามสมมิตรครับ ไปที่ลูกสตาร์ททางด้านขวากันบ้างครับในเรือแข่งหมายเลขแปดสิบหกลงแข่งก่อนหน้านี้และรุ่นนี้ต่อเนื่องเป็นรุ่นที่สองเลยครับคุณกนกไทยอัครเลิศกุลครับ เจเจ Performance Jumbo Tuner ครับ และมาที่เรือแข่งสีเหลืองคลิปดำครับในเรือแข่งหมายเลข ที สามสองสามตัวแทนจากสุพรรณบุรีเจตสกีทีมคุณพุทธพัฒน์เอี่ยมบางครับ และขวามือสุดในเรือแข่งสีชมพูฟ้าลายชบาครับนี่คือสามห้าหนึ่งจาก ซี อาร์ ซี Group Jet Sport ฮกกี้เมกาสโตเจตสกีทีมคุณสรวิทย์ผาสุขครับ
อืมมันนี่พวกปันอย่างเนี้ย
เปิดรุ่นโปรรุ่นแรกครับ
เอาละครับ
ด้วยรุ่นเรือนั่งขนาดใหญ่เครื่องยนต์มาตรฐานครับนี่คือโปรแอม Runabout Stock ครับ
กลับมาประจำการนะครับ กับคุณอาร์ตนะครับ ตอนนี้ครับกับรุ่นนี้ครับ ออกสตาร์ทครับ
มีหลายของอยู่ด้วยเนาะ เออแม่นครับ
ขึ้นนำในออปชั่นทางด้านลายในเลยครับนั่นคือเรือแข่งหมายเลข
มันเริ่มจากนั้นไงเริ่มจากนั้น
ที เจ็ดสิบเก้า ของเพิ่มพลธีรพัฒน์พาณิชย์ครับออปชั่นทางด้านลายนอกเป็นเรือ สาม
โอ้
สามห้าหนึ่งครับเอาเลยครับสรวิทย์ผาสุขครับ
ย เจ้าเจมส์โหดสัตว์ดูครับขึ้นมาไล่บี้เพิ่มพลแล้วครั้บ
โอ ย
ตอนนี้
ที่เจ็ดสิบเก้า สามห้าหนึ่งครับและอันดับสามอันดับสี่เป็นสองลำครับที่เป็นลายสีเหลืองอันดับสามเป็นเรือแข่งสามสองสามครับเรือสีเหลืองคลิปดำและอันดับที่สี่นะครับเป็นเรือสีเหลืองหมายเลข
มันจืดไง
สองสี่สี่ครับนั่นคือณัฐกรภูภักดีแหละครับ
เออแมันซุ้มไอ้ นั่น
ตำแหน่งอันดับสี่เปลี่ยนขึ้นมาเป็นเรือเจ็ตสกีสีดำนะครับ เรากลับมาดูที่หัวขบวนผู้นำครับ
นี่เนี่ยคนน้ำเนี่ยเนี่ยคนนี้คนนี้
เพิ่มพลครับธีรพัฒน์พานิชครับในเรือแข่งหมายเลขทีเจ็ดสิบเก้าเลือก
เจ็ดเก้าเนี่ย
option ลายนอกครับแต่ในรอบนี้ตำแหน่งที่สองเปลี่ยนมาเป็นบุญพัฒน์เอี่ยมบางครับสามสองสาม้ขึ้นมาเอาละครับ
โอ ย
ตำแหน่งเปลี่ยนต่อเนื่องครับในขณะที่กนกชัยอัครรัตน์เลือกคุณในเรือสีดำนั้นขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งอันดับที่สี่เจ้าชบาสรวิทย์ผาสุขตกมาอยู่ที่ห้าครับ
อุ้ยลูดลงไปห้าเลยเหรอฮะ
จากสองลงไปห้า
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเจมส์ครับ
บุญพัฒน์เอี่ยมบางจากที่สี่ขึ้นมาที่สองครับและณัฐกรภูภักดีนั้นขึ้นมาอยู่ที่สามครับ
ภายในรอบเดียวครับเรื่องราวตอนนี้เปลี่ยนแปลงหมดเลยครับแต่ผู้นำยังคงเป็น เพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชนะครับอยู่ด้านซ้ายมือของจอภาพครับแล้วก็พยายามความเร็วครับ แนวออปชั่นมาครับ
นี่คือเรือนั่งขนาดใหญ่ท่านผู้ชม หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี สามร้อย แรงม้าครับ
เป็นเรือสต็อกแต่ก็แรงแล้วครับ สามร้อยแรงม้า
ใช่ครับรุ่นนี้เป็นเรือสต็อกนะครับมาตรฐานโรงงานครับ ดีนะครับและทางผู้ช่วย race manager ของเราครับ เอาออกสตาร์ทครับ ในสุดเป็น